มาปัาน,นี้เป็นคลิปที่สองเนาะเมื่อกี้ว่าทีเอาคลิปที่หนึ่งเป็นหานก็นเลยไปเก็บอ่าเห็ดเพาะได้เห็ดเพาะแล้วก็เป็นเห็ดเพาะเลยซะบัดน,นี้คลิปนี้หานบัดน,นี้นะพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งน้ำกันเอาจับหานจับหานโอ้ยหานพี่น้องหานพี่พิษเน,น,<อ>น,นี่ยอ๋อแคกลัวตัวนี้เอาตัวนี้แล้ววะ โอ้โหนั่นยังยังบุษสายังเก็บเห็ดต่ออยู่เบิ่งขนบัวนบ่ะบุญจ่อยป่ะไ้แล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากจับห่านได้แล้วประชีมาปุ๋งไปเลือดแปลงที่เลือดแปลงปะเลือดแปลงห่านเลือดแปลงห่านเอาห่านจักโลห่านประมาณสี่โลห์ไปบ่หมดที่สามโลห์ที่บ่ อ้า,อากะว่าเท่าไหรใส่ 10, 10, 16, 10, 16, น้ำปลาเท่าไหร่สิบสิบสิบน้ำปลาน้ำปลาสิบน้ำสิหเอา่แหนึน่งสองูตรของเพื่อนเเปิดเหมือนกันระียงคอนอีกที่ว่าหมอต้มนม้ำเขากัะฝุดแล้วเนาะทั้งไฟสังหารกระเกียมเพาะแล้ว ก้อนลังบริษัทแจ้งกันไหนเด้อพี่น้องเด้อซีฟม,มั้งเอาหน้มามันนี่ต้องน้ำเดือดตัดความบริหารมันเข้มเกิอนอ้าฟางนี่อ่ะขึ้นแล้วเเเ้ฮฮ เอ้ยโอ้ยว่ามันมันได้กินทุกปีเลยพี่น้องเนาะเออ่เลือดแสงฮานคือว่าปิ้งหานอบหานต้มหานนั่นสิคาร์บอว่าบ่มีโอกาสแท้ๆเลยเป็นบ่ได้กินแลยมนบ่อเมื่อนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นในหอบสิบปีกินบ่หอยหอยนี่ก็มังหอยโป้เลยหอยโป้บ่อมันหอยปักกวงเลยจุดไหนก็เจ้าออกมาส่งเออมีมีมันขัดข้ามเหมือนีเมนูแต่ละเมนู มันใจส,สัวถ้าว่ามันกล้ามนี่ฮี่จังไหนหายบาสุกูรุษทำสังหารแต่ว่าตอนปาดเขาชิบ่ให้เห็นเนาะจะหน่อยมันทีอันนั้เนาะเตะต้องเนาะเต้ต้องเยี่ยมเลยเอาที่อตอนลุกคนอย่างเดียว อ้าววัดตอนนี้เป็นขั้นตอนลกขุนเนาะอเลือดก็ได้แล้วลกขุนหานเห,เห,เห็ดคือกับเห็ดคือกับเป็ดเลยละ่ะเดียวกันขยอหาน,นกับเป็ดกับตะกูลเดียวกันอประมาณนี้บ่าวเอ,าอียงกอจัดการคนบัวลายป้องบ้าคน เลอ้อนนี่ะนอ,อ,นอ,อืมแมนบเ็ดอะกันบอมันมันขนบัวนี่นะขนบัวนั่นหาออนอ้อนนี่ะเาทายยางเดียวนาอเขาทัทา,ทายทายยางเดียวแต่ปล่อยเพื่นเห็นอ,อย่างคอนมังลบคนระตูใหญ่นาะอ๋อ la, được cái xe binh này. Sắp bê tê cứ bê tê liệt. nhiều lần. Tất cả tất cả tất cả nay cả tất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  cả เออปิ้งกับต้มเอาซะแป้ง<ะ>แ,แล้วก็แล้วเลือดแปลงพอมันต้มไันได้หนดน้ำเดเมันบ,บ,บ,บ่ยานแบบโมยานใส่ใบมะเขือเทะใส่ใบ,ปปบสมุนไพรบ้าใบมะเขียเใบสมุนไพรเพราะมันก็สุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้องเลยอตอนนี้ทางบ่าวส้มผู้เซ็ยดยังตำเครื่องเอือบเนาะอันอ,อันนี้จะมันมาส่วนหลายก็ะมันเครื่องเครื่องต้มบอกเอาเครื่องเอ,อ,อือบก่อนก็ได้เ,ออเครื่องต้มมา ซอยหัวสิงไขัใส่นหมมียยอย่างไรบ้างอันนี้มันมีหัวสิงขใัใบบระเขียบใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อนใบนขี่หูดฝ้ายนี่ก็ตัวผิดห้อยแล้วเนาะในการขัว้ว เล่มขนบัวก่อนโอ้กีเล็ดก้นลาเนี่ย<ะ>กีเล็ดยบก้นตอน <c oughs> ตนี้เริ่มซ้ำเครื่องแล้ว ต้องใส่อย่างต้องใส่อย่งแอมเพิ่มความอะไรไหมฮะพิเพิดบเพแห่งใส้นเลือคนเราตัวเดียว่อเสียมอีกตัวหนึ่งเหมือนแะงบุญบ้านเราต้มตมาวันเลอันนี้เฮ็ดเอามากอนที่จะไดะก็เฮ็ดเช็ดเดวบ่วงยังดี เพห้ยนเหงียงอยู่เทิงเนี่ยอ่ะอลุงพู๋ใส่เติมอีกเพื่อความเขีมคุนของเครื่องเอื้ออบโอ้ยเบียดทองดีเนาะเอาปุูงเห็ดอีกตัวนึงนาตัวนี้เนาะ บางนี่ก็ถือว่าสำแหลหิ่ห้อยเกี่ยมเอืเอกปิง้งว่าตัวแบบไงคุณนะ่ะาเสือมาพี่น้องเลยห้อนแหงมาวันนี้เบิ้งมีอย่างนี้ไก่อีกเอาไก่เห็ดห้อยละลกคุณห้อยละ,ะปไปเบิ้งขุ้นตัวน,นี้ขั้นตอนสำแหลอันนี้นี่แม่นปิ้งเนาะแม่นแล้วอันนี้แม่นปิง้งคอมันหิดแกงต้มต้องแล้ว นว่าตีนตีนวะนี่ก่ต้มซาบวยามันหยาต้มตีนต้มนี่ต้มอนยามันหยาตีนวะนี่ตัดเสี้ยงเงี้ยตัดตัดสี้ยนเส้นนี่เลย อืมมาๆๆเนาะเนาะถือว่าตัวนี้เนาะถือว่าตัวเสียวสิปิ้งคือเฮาฟักแล้วเจอในสิเอือบบาดนี้น่ะสิเอือบได้บดนี้ได เกี่ยมเครื่องเอื้อบก่อนเอื้องเอื้อบเขามีอย่างแน่เขามีหัวสิงไข่มีกระเทียมบักเพชรแห่งใส่เพื่อมันกลมกลมแล้วเครื่องเอื้อบเขาจิมีอย่างสำคัญเป้งนัวอ่าเป้งนัวใบก่อนใส่หลายแซ่บหลายอ่าน้ำมันหอยใส่เพื่อสร้างความกลมกลมนะโอเคแล้วก็อ่าจะเป็น เกลือน้อยนึงนะเกลือน้อยนึ่งไปนี่ <S <S เกลือแล้วเราจะมีอะไรมังอ่าจะมีผงกะหรี่น้อยนึ่งใส่เพื่อความกลมกล่อมน่ะสาน่นี่โอเคตัวนี้ลนะแล้วก็รสิ่งนี้อ่าพริกไทยใส่พริกไทยใส่ เด,ด,ดใส่พริกไทยน้ำน้อยหนึ่งนะโอเคมาตอนนี้ชิบปปุงเลยเด้อมีคนทายให้ฮ็ตเองเนาะพี่น้องเนาะมาเราจะมาเริ่มจา,เ,า,เ,ปเ,าเป็นเนือเป็นหนว้อเด้อนี่เด้เอใส,ใส่หลายเส่บหลาย,ายอีกห,หน่อยหนึ่งกลมกลมเพราะว่ามัน หั่นมันตูงไงดิพี่น้องสองตูงพุ่น้องหั่นเนาะหั่นสองตูงพุ่น้องเดี๋ยวหลังจากนั้นเขาใส่เกลือเกลือ,อนี่มันจะหลเลยเค็มเลยนะพอโอเคตัวนี้ต่อมาน้ำมันหอยสร้างความกลมกลม่อม บบไซ่์ลายไซร์เชิโอ่โอเคคลิกใครหนึหนงส่วนแตส่วนบ้านเดิด้วย่วนโอเคฟงกะรีหนหนึงเอ้โงสุดยอดมากครับยับ คนคต้องมือละโอเคหยิบหอยอ่า แบขั้นตอนต่อไปก็คือคั่วได้วันนี้ตัวนิสิตเลือดแป้งนะหลังจากห้อยแล้วเลือดแป้งเลือดแป้งคั่วคั่วอหนาัคั่วข้างในมันสุกก่อนยืนนี่มันติบอื่นมาเอ้าอาจารย์สุมผู้ชีพเฮ้ยใส่อีกใส่อีกรดใส่รด โอ้ยบวได้บวได้เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าตัวนั้นตัวนี้มันเป็นมันเป็นเครื่องปรุงให้ตัวเลยเด้เออเอาแล้วเจ๊สองแล้วก็เจ๊สองเออเอาขวาก้อนที่จริงเอากระเทียมทุบใส่หน่อยนึงมันค่อยหอมมันมาขัดเลยเนาะไปเอาเนาะกระเบ็ดสะเบ็ดซีนเนาะเนาะเหี้ยเออ โอ้เริ่มหอมมาเลยหอมบ่ท่านผู้ชมเริ่มหอมเลยพี่น้องเลยอันนี้เป็นขวเครื่องในให้มันซุกเนะาจะแล้วก็จังไปเอาเลือดแปลงใส่กผสมใส่อันนี้ขวมีแต่ใส่แต่เป็นนัวอย่างเดียวเพราะว่าเลือดแปลงเห็นมันตัวเลือดหันมันเขาใส่เครีมเลยดยิใส่หลายแซ่บหลายอันนี้คือเอาไป,าไปมื่อไหร่ดีเออเดี๋ยวจะได้ซุกแล้วบ่ โอ้อันนี้ถือว่าสุกก็ได้หอมพุ่มหอมนี่ว้าสุกครับสุกเลยนะว้าเอามาพักไว้เลยวันนี้เอามาพักไว้เนาะมาพักไว้ก็เป็นขั้นตอนที่มาพักไว้เออทอกเสรเลยนี่ทอกเสรโอ้ฝีมือลุงเบาสมพูเลือดแปฝงป้าพี่น้องเคยมาได้มาได้เลือดแปฝงค่อยคำยำแรงได้หนิได้ถือมาเรื่องหานนี่เนาะเ้าแล้วว้ามันก็คือเป็ดนี่แหละ ปัญหาโอกาสกินยากหรือเปล่าพี่น้อยถือว่าความหอมพี่น้องเอ้ยอพี่น้องทางเมียมาเนี่ยเว้ยจะไปยืนล่มอยู่แคมหัวพอแล้วนะเนาะย่ <c oughs> ยานมันเห็นเด้เอไปขันตอนการปุ่มาเนะอ,อุ้มือกับสันเลยนี่ นใส่เลยนี่กับพวบักนาวส่กัเป็นก้อยนี่อืมฮ่ตัวนี้เป็นเขาเปียนสถานที่นะดังไฟปิ้งแล้วบดนีต้มลอยมันมันมันคือีได้นง่นได้แล้วแปลงนั้นบาทนี่นะอ้าวเห็ดใส S <S เลือดแปลงหานแมนบอนี่เบาลลลเลือดปอนะฮานโอ้ถือว่า<ไ>ง่ายตงนาเลยเออ,อเพราะว่าเบาสมพูเนี่ยพออยากทายปันไดย้อนว่าทายเนี่ยล,ลำไร้มันไหลลำไร้มันเหนื่อยมันอยากยอ้อนคว่ำหอมเป็นขั้นตอนของเดี๋ยวนี้กำลังเซเอาลงจานเนาะเกลือเอาเลือดโอ้เขาใสว่าสุดยอดเนาะเลือดแปลงหานเปพี่น้องเด้อ แสบบาแสบแล้วก็บเบิง้งจักหน่อยจะให้เบากี่น้อยเพิ่นมาซีมเบิ้งว่า,ามันจะแสบจะถือใจแนวใด้เออแต่ข้าพเจ้านี่ยเบาสมพูนี่ว่ามันสุดใจแล้วนี่เนาะอ่าแม่นแล้วอันนี้แม่นว่าเออเบาวเวียงค้อนเพิ่นก็จัดใส่จานฝากนี่เป็นฝากปิง้งโอ้มีฝากปิ้งอีกเบาเบากี่โอ้ลสมพูลูกที่แม่ลุงลุงแงเออโอ้มีอันนี้ต้มอันนี้ต้มเนาะ เ,เป็นอะไรประจําอยู่ฟังพี่ฝากพี่เนาะนีล่ละอันนี้มันอันนี้เป็นปิ้งอู้อันนี้เป็นปิง้งปิ้งไก่เป็นตัวเลยปิ้งไก่เป็นตกลกับป้งห่านเนาะอันนี้ต้มอันนี้ําหรับต้มเนาะบ้าทีาน,น้อยอน,นี่เขาใส่ต้มใส่ใบมะขามอ่อนโอ,อ้มื่อนี่มีใบมะขามอ่อนใบมะเขียบใบมะเขียบ สุดยอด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 มากันนี่เลยเป็นว่าเบาเวียนคอเลยเมื่อจัดใส่จานอู้อันนี้ถือว่าหลายเนาะเออจัดสามจานเด้กระสินแต่ว่าข้างในมันเต็มอู้หลาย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 อ่าถือว่าอ่าเป็นตาแซ่บตาแซนซะเดี๋ยวจัดน่อยใส่หอดมอเวล่าล่ะเขาจะได้ซีนนอมกันพี่น้องอ่า อาวสำนีคนะรับผู้ชมเนะบบจบซ้ำว่าสีเฮ็ดให้กินนึ่งปิ้งเป็ดแล้วก็ต้มพร้อมเลือดแปลงพร้พอาะว่าตอนนี้บบสามารถที่จะทายได้เพราะว่าฟ้าฝนโุนทานตกลงมาฟ้าแมบเลื่อมยา่านผ้าผ่าเอาสำนี้ก่อนพี่น้องเลยสำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้า